สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับก็คลิปนี้พบกับคุกกี้รันเกาหลีกันนะครับก็คือผมจะใช้คุกกี้กัมบอลกับ blackberry ครับสองตัวนี้ครับอ่าอัปเกรดความสามารถให้เก่งขึ้นแล้วครับก็คือทำคะแนนได้สูงมากๆนั่นเองโดยสัตว์เลี้ยงที่ผมเลือกใช้จะเป็นบิสกิตทหารเพราะว่ามันมี combo โบนัสคู่ด้วยครับเนี่ยครับ แล้วก็สมบัติที่ใช้จะเป็นมัฟฟินกับน้ำผักซึ่งเน้นพลังรสชาติแล้วก็จะรวดสมบัติชิ้นใหม่เนี่ยจะเพิ่มคะแนนเมื่อยิงปืนใหญ่จากกัมบอลนะครับถึง สองหมื่นสองพัน ต่อชิ้นเอ้ยต่อครั้งเลยทีเดียวครับ แล้วก็อะไรไม่รู้เก้าสิบเนี่ย ก็คือเล่นแบบไม่รู้เลยนั่นเองโอเคก็มาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้ครับจะทำคะแนนได้ดีขนาดไหนครับบอกเลยครับว่าโอ้โหโหดนะครับโหดขึ้นมากครับเจ้ากัมบอลเนี่ยครับแต่ว่าการกระโดดปั๊มของมันก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือ อ่าโดดปั๊มได้เต็มที่ยี่สิบครั้งนะครับ เมื่อครบยี่สิบครับเราควรสไลด์แล้วก็ยิงให้หมดแม็กแบบนี้ครับซึ่งการยิงของมันเนี่ยทีแบบว่ารัวสุดๆครับและคะแนนก็พุ่งเรื่อยๆด้วยครับเพราะฉะนั้น อ่าเราควรกระโดดให้ได้จำนวนครั้งที่มากที่สุดแล้วก็ยิงรวดเดียวให้หมดครับจะดีที่สุดครับผม แบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับผม ไปนี่ ยิงให้หมดแม็กครับ ซึ่งด่านแรกๆยังพอทำได้อยู่ครับหมดแบบว่าหมดแม็กทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยแต่ไปด่านสุดท้ายนี่สิอ่ามันมีสี่ขวางกับเหวค่อนข้างเยอะครับซึ่งจะทำให้ยากขึ้นนั่นเองครับ แล้วสังเกตไหมครับการยิงครั้งแรกของมันเนี่ยได้คะแนนไม่ถึงแสนครับแต่ว่าการยิงครั้งที่ยี่สิบในการสไลด์ยิงรวดเดียวนะครับจะได้คะแนนถึง สองแสนหกหมื่น เลยทีเดียวครับซึ่งเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นการที่จะให้คุ้มที่สุดต้องยิงรวดเดียว ยี่สิบ ครั้งครับ ยิงให้หมดเลยครับ หมัมโดดครับผม ไป และสิ่งที่ต้องระวังก็คือบิสกิตทหารเนี่ยนะครับไอที่เสกออกมาจากบิสกิตนะครับ มันเรามีโอกาสพลาดสูงมากเนื่องจาก เนื่องจากอ่าอะไรนะ เราไม่มีพลังแม่เหล็กนั่นเองครับแล้วด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะเร็วครับ speed ฉากมันจะเร็วกว่านี้ครับ เรามีโอกาสพลาดสูงมากๆเลยทีเดียวเมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วพลาดไปหลายชิ้นเลยแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องเล็งหน่อยครับ ไปครับผม อ่า เจอเหวอีก โอเค ไป แหม ยิงให้หมดครับ คุ้มสุดๆ ได้ตัวใหญ่ก็ปั๊มโดดไปครับ แจ่มมาก นี่แหละครับ ข้อดีของบิสกิตทหารครับ เยลลงเยลลี่ไม่สนครับ เยลลี่คะแนนมันไม่เทียบเท่ากับการยิงปืนใหญ่ของเจ้านี่หรอกครับ นี่เป็นการยิงปืนใหญ่จำนวนครั้งเกือบ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โอ้โห เยอะมากๆครับ คะแนนนะครับ เอา เอา อะไรเนี่ย อยู่ก็สะดุด โอ้โห เซ็งเลยครับผม อือหือ เอาโถเอ้ย เครื่องผมเหมือนเหมือนว่ามันจับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ดีนะครับ มันชอบหลุดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันก็นานแล้วนะ ไอ้เครื่องเนี้ย เป็นปี ปีครึ่งได้นะครับ อายุการใช้งานของมันนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อใหม่มันจะกระตุกแบบเมื่อกี้นะครับ ผมเลยปิดดีกว่าครับ เลือกที่จะปิดดีกว่า เนี่ยเราต้องใช้จังหวะตัวกระพริบให้เป็นประโยชน์นะครับ ขาดตัว เอ็ม นะครับ เล็งตัว เอ็ม ไว้ครับ อาจจะมีให้เราเก็บก็ได้ครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็ต้องเล็งบิสกิตทหารนะครับ เนี่ย โอเคมาแล้วครับ อันที่เก็บง่ายๆก็ไม่เป็นไรครับ มันมีบางครั้งที่มัน เราต้องกระโดดเก็บนะครับ ซึ่งมันจะเสกเยลลี่ เสกในเยลลี่ปกตินั่นเองครับ เอ็ม ครับ โอเค เก็บไปก่อน แล้วก็ เอ๊ะ เมื่อกี้บิสกิตทหารมันเสกนานหรือยังนะ เดี๋ยวผมเก็บลูกไฟไปก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใกล้เสกนะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันใกล้เสกนะ ผมจะไม่เก็บลูกไฟบนนี้ครับ ก็คือมันจะมีโอกาสพลาดสูงไงครับ เพราะว่าความเร็วของลูกไฟถ้าลงมาแล้วสมมุติว่ามันเสกพอดีเนี่ย เรามีโอกาสพลุกวืดสูงมากครับ เจ้าบิสกิตทหารเนี่ย ถ้าเราวืดเราก็จะไม่ไม่ได้พลังชีวิต สิบห้า หน่วยนั่นเองครับ เนี่ยมันก็น่ากำลังจะเสกแล้ว ซึ่ง อ่า โบนัสไทม์ครั้งนี้ไม่มีลูกไฟก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ เสกแล้วครับ รู้เรื่องครับ โอเคไป เอ้า โดดเพลินไปหน่อยครับ แหม เมื่อกี้ใช้จังหวะตัวพีให้เป็นประโยชน์ไงฮะ ก็เลยสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ให้หมดครับ ยังดีนะครับที่เห็นบิสกิตเมื่อกี้ครับมันเสกข้างบนนะครับอืมเราต้องโดดตามเยลลี่เข้าไว้อย่างที่ผมบอกครับ ไปครับ จังหวะตัวพริบนะครับ ดีมากครับบิสกิตมาพอดีครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงให้มันได้คะแนนเยอะที่สุดครับ ด่านอ้าวมาช่วยแล้วครับ ดีมากครับ อ่าเจ้าแฟรี่นะครับ แต่ผมมีโอกาสพลาดได้ครับ เฮ้ยไปแล้วโอ้ยพลาดนะครับผมลนนะครับ ไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อครับผม อันนี้คือยังเก็บบิสกิตทหารไม่พลาดเลยครับผมเสียดายครับเล่นต่อดีกว่าครับ เพราะตาที่ผมเล่นมาก่อนหน้านั้นนะ พลาดบิสกิตทหารตลอดเลยครับ พอเจอฉากแบบใหม่นี่ผมลนจริงๆเนี่ย มันไม่ชินไงครับ อื้อหือไม่มีเยลลี่ปกติให้เสกเลยครับ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย อืมก่อนจะเจอเยลลี่ครับนานมากครับ เดี๋ยวมัฟฟินจะฟื้นนะครับ แล้วก็น้ำผักนะครับ ดีมากครับแหมวิกฤตอาหารมาถูกเวลาครับ โอเคโบนัสหมีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนดิบสูงมากครับ อันนี้ น้ำผักกับมัฟฟินยังไม่ได้ฟื้นพลังให้เราเลยสักครั้งนะครับ อ้าว อ๋อ สลบครับ <laughs> ตกใจหมดเลยครับ ยิงเละครับผม เฮ้ย สะดุด อื้อหือ เสียวนะเฟ้ย อย่าสะดุดมากสิ
เอ้า โอ้โห บิสกิตทหารเดินไปเสกตรงนั้นครับ โอ้โห พลาดเลยครับ ให้ผมเป๋เลยครับ ชนจนได้ครับผม เสียดายครับ มันไม่ได้โดด อ่า มันไม่ได้เสกตรงลายที่ผมโดดไงครับ ซึ่งจังหวะนั้นถ้าโดดตาม ถ้าโดดตามบิสกิตทหารนะครับ สมมุติว่าไม่มีบิสกิตทหารครับ มันจะชนนะครับ เซ็งเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ หนึ่งครั้งครับผม อืม สะดุดอีกแล้วครับ อ้าว โอ้ย โดดไม่พ้นเนี่ย โอ้โห รีบโดดไปหน่อยครับ แต่ว่าชนแบบนี้ครับ เลือดเหลือไม่ ไม่เยอะครับ กำลังจะตายแล้วครับ เจ้าเนี่ยครับ ยิงให้หมดเลยครับ โอเค ยังได้อยู่ครับ จะตายแล้วครับ โอเค สองร้อยสามสิบแปด ล้านครับ มาดู blackberry นะครับ เนี่ย ไอเยลลี่ blackberry เนี่ยครับ คะแนนมันเยอะมากครับ ชิ้นละ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอเค bonus time ไปก่อน เอ จะเก็บลูกไฟดีไหมเนี่ย เก็บเก็บไปแล้วกันครับ เอ๊ะ ไม่เก็บดีกว่า <laughs> เน้นเก็บเยลลี่ blackberry ดีกว่าครับ เยลลี่ blackberry คะแนนสูงครับ เอ้า เวน <laughs> โดดตามเยลลี่เข้าไว้ครับ จะมีโอกาสพลาดผู้ผู้ดาวที่มันเสกออกมาน้อยมากครับ แล้วก็มีโอกาสพลาดเยลลี่ เอ้ย วิสิทหารน้อยลงด้วยครับ มีขวดเลือดให้อีกต่างหากครับ อ้าว ช่องแคบไปซะแล้วครับ โอ้โห ปาบแรกเลยครับผม ไม่น่าเลย <laughs> มาดูครับ ตอนจบจะได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบหกล้านแล้วครับ โอ้ยโอ้ยไม่มีเยลลี่ให้เสกครับ เอาต้องกระโดดเก็บอีกตรงนี้ครับ เมื่อกี้ครับ เยลลี่ blackberry ครับ อือหือ fairy มาช้าไปนิดนึงผมชนไปแล้วครับ อ้าว ที่หนึ่งเฉยเลยครับ ดีมากครับ อันนี้ขนาดพลาดนะครับ ทำคะแนนได้สุด สุดยอดจริงๆครับ เจ้า ไอ้เจ้าสองตัวนี้ครับ โอเคจบแล้วครับสองร้อยห้าสิบเก้าล้านดิบเท่าไหร่เอ่ยสามร้อยเก้าสิบสี่ล้าน โอเคก็วิธีการเล่นกันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ถนัดนะครับเพราะเพิ่งเล่นครั้งนี้อ่าวันนี้วันแรกนะครับ หลังจากที่อ่าลองมาแล้วใช้ได้เลยแต่ว่าจะเล่นต้องเล่นให้ชินเนี่ยซึ่งผม ก็ไม่รู้จะแนะนำมันยังไงต้องต้องชินด่านด้วยแล้วก็ต้อง พยายามจับจังหวะการสไลด์ครับ เช่นการตัวกระพริบเนี่ยเราต้องเนียนสไลด์ต่อไปได้เงี้ย จะมีประโยชน์ต่อเรามาก แล้วก็ ด่านเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญสำหรับผมครับ ซึ่งยังไม่ชินนั่นเองโอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไว้มีอะไรเด็ดๆมาใหม่ก็จะทำคลิปอีกนะครับ สวัสดีครับผม